สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมPoke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวซุยคุนกันนะก็เป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่มีสุ่มในกาชาการันตีเทพวันนี้นะเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่รับชมคลิปอื่นเกมนี้ผ่าน playlist ได้นะครับผม Poke Saga นะครับลิงก์ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนั่นเองนะครับแล้วก็ทางช่องเรานะครับได้ทำการเปิดในส่วนของระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนกันก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันไปได้นะครับก็มีสิทธิพิเศษด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือในส่วนของการกด Super Thanks นะครับขอบคุณใต้คลิปต่างๆนะก็สามารถกดให้กันได้นะครับผมอ่ะโอเคสำหรับซุยคุนใช่ไหมผมไปกันอย่างรวดเร็วเลยกันนะครับ ก็ให้ดูก่อนนะครับมันมีสุ่มนะครับมันมีสุ่ม นี่มีสุ่มการันตีตรงนี้เห็นปะ ตรงนี้เลยนะครับ ก็สะสมเศษชิปแค่8ครั้งเองนะสุ่ม8ครั้งเองนะครับมัน160เศษนะ ก็สามารถแลกมาใช้งานได้นะครับ หน้าตาซุยคุนนะครับ นี่ ไหนว่าซุยคุนซุยคุนโปเกมอนน้ำ นี่ตัวนี้ครับผมนี่ โอเคผมยังไม่ได้ปั้นเลยนะตัวนี้นะครับผมอ่ะก็ให้ดูความสามารถของซุยคุนแล้วกันนะครับซุยคุนเนี่ยนะครับมี stat อยู่ที่597นะครับผมความเร็วค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็เป็นสายโจมตีเวทนะครับ Special Attack เนาะเพราะฉะนั้นตอนรีสายฟ้าเนี่ยก็ให้รีได้ speed เลยนะครับเพราะว่า speed จัดมากๆนะครับเขามี ability ที่ทำให้นะครับฝ่ายตรงข้ามนะครับติดในส่วนของแช่แข็งด้วยค่อนข้างป่วนเลยทีเดียวนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะแบบว่า ออก skill ได้เลยนะครับค่อนข้างป่วนแล้วก็น่าโมโหมากๆสำหรับ skill ของซุยคุนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของนิสัยเนี่ยนะครับแนะนำให้เป็นขี้ขลาดนะครับขี้ขลาดจะดีกว่านะครับ ซุยคุนเนี่ยมันไม่ใช่สาย damage โดยตรงเนาะมันเป็นสายแบบว่า ใส่ debuff เป้าหมายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยออก skill เร็วกว่าได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นนิสัยขี้ขลาดจะดีที่สุดนะครับผมหรือดีโบราณก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของคุณสมบัตินะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคุณสมบัติข้างนอกก่อนนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติเนี่ยนะฮะ ซุยคุนใช่ไหม ซุยคุนซุยคุน คุณสมบัตินะครับที่1เนี่ยนะฮะก็จะให้ดีที่สุดเลยแล้วกันเพราะผม ยกให้เป็น Draconic นะครับแล้วก็ วิสก็ได้นะครับผมส่วนคุณสมบัติที่2เนี่ยนะครับมันมีหลายอย่างมากนะครับถ้าเป็น โกอี้นะครับตัวนี้นะก็จะเป็นเมื่อถูกโจมตีระยะใกล้นะครับจะลด speed เป้าหมายนะครับผม อันนี้ Storm Rain นะครับเมื่อถูกโจมตี skill น้ำจะเพิ่มแรงโจมตี 35% นะครับอันนี้ Water Absorb นะครับเมื่อถูกโจมตี skill ธาตุน้ำจะฟื้นฟูเลือด 20% นะครับอันนี้นะครับ Shade Skin ในการต่อสู้มีโอกาส 50% ฟื้นฟูสภาพผิดปกตินะครับ อันนี้เป็น Water Curtain นะครับ ก็ความเสียหายจากธาตุน้ำลดลง 15% แล้วก็ไม่ถูกเผาไหม้เนาะ แล้วก็สุดท้ายเป็นFrozen Heart นะครับความเสียหายจากธาตุน้ำแข็งลดลง 15% นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะชอบนะครับลด speed เป้าหมายนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เอาเป็นโกอี้ทีแล้วกันตัวนี้นะครับ เมื่อถูกโจมตีจะทำการลด speed เป้าหมายลงนะครับผม อ่ะต่อเลยแล้วกันนะฮะสำหรับซุยคุนตัวนี้ ต่อมานะครับผมก็ มาดูในส่วนของอาวุธกันนะครับ อาวุธซุยคุนเนี่ยเป็นธาตุน้ำใช่ไหมก็ใส่ตัวนี้ไปเลยหยดน้ำตรงนี้นะครับผมบวกเยอะๆนะครับ มันจะเพิ่ม skill ธาตุน้ำเนาะแล้วก็ใส่ถุงเครื่องเติบโตได้นะครับ ก็แนะนำให้ใส่พวกที่มันเพิ่มฮิตก็ได้นะครับ ต้านทาน cri นะครับผม อย่างเงี้ยต้านทาน cri นะครับ แล้วก็พวกเพิ่มฮิต ต่างๆ อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ ก็สวมใส่ตาม บวกตามจำนวนอาวุธเลยนะครับผมก็จะเก่งมากๆนะครับ ต่อมาดูความสัมพันธ์กันบ้างนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยสามารถจับกับมูมาตรงนี้ได้นะครับ เป็นตัวโปเกมอนผีนะ จับไปนะครับ ได้เป็นอะไรได้เป็น speed นะฮะ เอนเต้นะครับ ให้เป็น Special Attack Love Punch ให้เป็น Special Def กับ Def แล้วก็ไลโคให้เป็น speed นะฮะ ก็สามารถไปหาจับกันได้นะครับ ในส่วนของ อาบิคอนรูนไอ้ริบบิ้นต่างๆ ก็สามารถที่จะ ไปหาใส่นะครับ อัปเกรดกันได้เลยนะครับ ค่าความสนิทด้วยนะครับผม โอเค เรามาดู skill กันนะครับ skill ของซุยคุนเนี่ยนะครับ เอาเป็น skill ปกติก่อนนะ ยังไม่ใช่ skill แบบว่าทำลายนะ เพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถทำลาย skill ได้นะครับ มันจะเก่งกว่าเดิมนะฮะ เอาเป็นแบบ skill base พื้นฐานก่อนละกัน เริ่มกันที่Store Water นะครับ Store Water นะครับ ก็เป็นแค่เพิ่มแรงโจมตีและความเร็วเฉยๆนะ ต่อไปท่า Blizzard นะครับ ปล่อยลมอันหนาวเหน็บนะครับ โจมตีเป้าหมายนะครับ สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งนะครับ มีโอกาส 35%นะครับ ถ้าศัตรูติดแช่แข็งนะครับ อันนี้ damage กลุ่มนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่ item นะครับที่เพิ่มฮิตนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาวุธก็ได้ เป็นแว่นขยายตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะเพิ่มฮิตใช่ไหม แล้วก็ถุงเครื่องเติบโตเนี่ยที่มันเพิ่มฮิตต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้นะครับเนี่ย มันก็จะทำให้ skill ของตัวซุยคุนเองเนี่ย มีโอกาสทำให้ติดแช่แข็งมากกว่า 35%นะครับผม อาจจะติดทุก turn เลยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับผมก็เป็น skill Freezer เนาะ ก็เป็น skill โจมตีธาตุน้ำแข็งนะครับ เป้าหมายเดียวนะครับ damage อยู่ที่ 35 นะครับ มีโอกาสติดแช่แข็ง 55%เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่พวก item ที่เพิ่มค่าฮิตอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ skill นี้ติดแช่แข็งได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเป็น skill Hot Water นะครับ ก็โจมตีด้วยธาตุน้ำร้อนนะครับ โจมตีเป้าหมายนะครับ แล้วก็จะทำให้เป้าหมายติดสถานะถดถอยนะครับ แล้วก็ถูกควบคุมนะครับ damage จะแรงขึ้น 100%นะครับ damage แรงถึง 40 เลยนะครับ damage เป็น Reflection นะครับ จะสร้างกำแพงคริสตัลนะครับ เมื่อทีมเราถูกโจมตีจะสร้างความเสียหายสะท้อนกลับ 2 turn นะ ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน ต่อมาเราไปดูในส่วนของ skill หมู่ไอ้ skill ที่มันทำลาย skill ได้แล้วกันนะครับ นี่ครับ โอ้โห ในส่วนของตัวซุยคุนสามารถทำลาย skill ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม มาดูในส่วนของ ทำลาย skill กันนะครับ ก็ มาเริ่มกันที่ skill ข้างล่างก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้จะเป็น Blizzard ใช่ไหม มันก็สามารถอัปเกรด skill ได้นะครับ เป็น Blizzard ที่ พลังโจมตีแรงกว่าเดิมนะครับ เริ่มต้นที่ 30 เลยนะ แล้วก็ 35 นะครับ แล้วก็ 40 นะครับ แล้วก็โอกาสที่จะแช่แข็งศัตรูเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยสูงสุดคือ 40% นะครับผม จากเดิมแค่ 35 นะ แล้วก็ skill mutation นะครับ เปลี่ยนเป็น skill mutation ได้นะครับ โดยการเป็น สร้างความเสียหายนะครับ เป็นธาตุน้ำแข็งให้กับเป้าหมายทั้งหมด แล้วก็มีโอกาส 40% นะครับ แช่แข็งศัตรูแล้วก็ลด speed เป้าหมายด้วยนะครับผม 10%เลยนะครับผม อันนี้คือเพิ่มเติมเข้ามานะ เป็น skill mutation นะ ต่อมานะครับ skill Freezer นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นผลพิเศษได้นะครับ ก็จะเป็น Ice Beam นะครับ damage ก็จะรุนแรงขึ้นนะครับ จาก 35 เป็น 60 นะครับผม แล้วก็แช่แข็งศัตรูด้วย 55%นะ แล้วก็ไม่สามารถลบล้าง debuff แช่แข็งได้ใน 3 turn นะ แล้วก็ความแรงจะเพิ่มขึ้นด้วยเป็น 65 แล้วก็ 70 ตามลำดับ นอกจากนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็น skill mutation ได้นะครับ skill mutation เนี่ยจะเป็นท่า Snow นะครับผมก็เปลี่ยนเป็นท่าความมืดเลยนะ ก็สร้างความเสียหายธาตุความมืดนะครับ ลดความโกรธของเป้าหมายลง 50%นะครับ ความแรง 60 65 แล้วก็ 70 ตามลำดับนะครับ เปลี่ยนธาตุไปเลยนะ ต่อมานะครับเป็น skill Hot Water นะครับ skill โจมตีธาตุน้ำนะ ก็จะเป็นอัปเกรดนะครับ พลังอัปเกรดก็จะเป็น 65 แล้วก็ 70 ตามลำดับนะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นผลพิเศษได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นท่า Cross นะครับผม สร้างความเสียหายธาตุน้ำนะครับ ด้วยน้ำร้อนเผาศัตรูเลือดลด 6%ทุก turn อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ ท่านี้นะครับ ถ้าเกิดทำลาย skill ได้ถือว่าดีมากนะฮะ 60 70 แล้วก็ 75 นะครับ สุดท้ายครับเป็นultimate นะครับ เดิมทีเป็นท่า Reflection นะครับ สามารถอัปเกรดได้เป็นท่า Mirror Coat นะครับ ลดความเสียหายได้รับ 50%ทั้งทีมนะ เมื่อถูกโจมตีนะครับ จะมีโอกาสแช่แข็งศัตรู 60%นี่ถือว่าดีมากนะครับ สะท้อนกลับด้วยท่าแช่แข็งไปเลยนะฮะ หรือจะเปลี่ยนเป็น skill mutation นะครับ ก็จะทำ damage เป็นท่าน้ำแข็งนะครับ มีโอกาสแช่แข็งศัตรู 60%นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย special attack อีก 200%ให้กับศัตรูที่แช่แข็งอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ ผมบอกเลยว่า ultimate ของท่า Mist นะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อย skill แช่แข็งไปก่อนแล้วตามด้วย ultimate นะ ถือว่าโหดมากๆนะครับ damage 200%คือตายเลยนะครับทีเดียวนะ อันนี้ลองดูได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ถือว่าน่าเล่นมากๆนะครับ ต่อมานะฮะ skill ลึกลับนะครับ ก็ให้ใส่ skill ลึกลับที่เป็น พวกประเภทโล่นะครับ โล่ป้องกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ พวกโล่ป้องกัน โล่ป้องกันเขาเรียกนะ โล่ป้องกันอมตะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ สามารถใส่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพวกโล่ป้องกันอมตะแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยโล่ป้องกันอมตะเพิ่มความโกรธเนี่ยดีมากเพิ่มความโกรธนะ แล้วก็พวก regen เลือดเพิ่มแรงโจมตีอะไรเงี้ยสามารถใส่ได้เลยสังเคราะห์แสงอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับเราไปดูกันต่อนะครับสำหรับตัวนี้ซุยคุนนะครับ ก็เป็นประดับแล้วกันนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ประดับเป็น basic basic ไปก่อนนะครับ เป็นประดับพื้นฐานนะครับ ก็ประดับแบบเนี้ยแบบเป็นประดับชุดอะนะครับผม เนี่ยเป็นประดับสีฟ้าธรรมดาไอ้สีทองธรรมดาที่เป็นระดับเลเวล5ก็ได้นะครับ ใส่เป็นเซตไปนะครับ อย่างเงี้ยมันจะได้ stat เป็น 21%นะครับ แล้วก็ speed เลือด 14%อะไรประมาณนี้ก็สามารถหาสวมใส่กันได้นะครับ นอกจากนี้ก็หาใส่ประดับนี้ได้แต่ว่าในส่วนของซุยคุนเนี่ยผมแนะนำให้เป็นประดับตัวนี้นะครับ ประดับ Primal นะทำไมถึงต้องใส่ประดับ Primal ครับ ประดับ Primal เนี่ยมันจะเพิ่มเกี่ยวกับการควบคุมนะครับ skill แช่แข็งให้ได้ติดแช่แข็งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะมันบวกฮิตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นประดับ Primal เนี่ยจะดีมากๆสำหรับตัวซุยคุนนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วการฝึกก็ฝึกให้ได้เยอะๆครับ 25 ขึ้นแล้วกันนะครับผม แล้วก็ยีนมีอะไรก็อัพไปเลยนะครับผม อ่ะต่อมาเราไปดูการออก skill กันของตัวซุยคุนกันบ้างนะครับ อ่ะมาครับเดี๋ยวเรามาลองออก skill ซุยคุนกันนะครับ พลัง 609,000 เองนะครับ ไม่ได้อัพเลยเลยนะ ลองเช็ค skill กันดูนะครับ ก็มาลองหาคู่ต่อสู้ที่พอสู้ได้เนาะ อ่ะประมาณนี้ก็ได้ ลองดู ก็ให้ดูทีละ skill เลยแล้วกันว่า เจ๋งเปล่านะครับ อันนี้เป็น skill แบบว่าไม่ได้ทำลายนะ ไม่ได้ทำลายนะครับ โอ้ย มาถึงก็ปล่อย skill ก่อนเลยครับ อ่ะมาเริ่มกันที่ skill นี้ก่อนนะครับเด็บหนาวเหน็บแช่แข็งไป อ่ะติดแล้วหนึ่งเห็นไหมฮะ ถ้าเราเกิดเราใส่ item ที่เพิ่มฮิตเนี่ย มันก็จะทำให้ติดง่ายขึ้นนะครับ ต่อมา skill 2นะครับ เป็นแช่แข็งเหมือนกัน แต่ว่าแรงขึ้น เห็นปะสองตัว skill 3เป็น skill น้ำนะครับ ก็ยิงไปเลย อุ้ย damage แรงมากนะครับ Damage เป็น mirror นะครับ นี่ครับผมก็เพิ่มพลังนะครับ ยิงไป โอเค ประมาณนี้ อาจผมไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ จัดไปแช่แข็ง เดี๋ยวแช่เดียว แช่เดียว mirror ถ้าทำลาย skill จะเก่งมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ แช่แข็ง จึก เห็นไหมฮะ พ่นน้ำสุดยอด ฟึบ ลงมาเด้ แช่แข็ง ปึ้ง mirror พ่นน้ำ อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับซุยคุนนะครับผมสำหรับร่างนี้เนี่ยมันเป็นร่างป่วนนะครับ มันจะป่วนเป้าหมายให้ติดแช่แข็งบ่อยมากนะครับ ก็ถ้าจะเน้น damage เนี่ยต้องเปลี่ยน skill ก่อนถึงจะค่อนข้างเก่งนะครับ skill หลักๆของร่างนี้นะครับ ที่ยังไม่ทำลาย skill เนี่ยมันจะเป็นเน้นป่วนซะมากกว่านะครับ เพราะว่ามันจะมี skill ทำให้ติดแช่แข็งแต่ว่าติดแช่แข็งนี่คือแบบว่าเราไม่ได้ออก skill เลยนะ ถ้าเกิดว่า ทำให้ซุยคุนเนี่ยมันมี speed ที่เร็วมากๆเนี่ยคือมันออก skill แบบแช่แข็งแช่แข็งตลอด turn เราเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกเลยนะครับ ถ้าว่าเราอาจจะแพ้ได้เลยนะครับ โดยการโดนแช่แข็งตลอดเวลา ในการจัดทีมเนี่ยนะครับ ก็ จัดกับพวกทีมน้ำก็ได้นะครับ เล่นเป็นทีมน้ำไปเลยนะฮะ อย่างเงี้ยเล่นได้เลยสบายๆนะครับ อย่างเงี้ยได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยนี่ก็เล่นได้ทีมน้ำนะครับ เจ๋งเลยทีมเนี้ยนะครับ มีคาริโอเปิด buff โล่นะครับไคโอก้าเป็น buff ธาตุน้ำอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยฟาวเกียก็ได้นะฮะหลายตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือจะเล่นผสมกับทีมน้ำแข็งก็ได้นะ เนี่ยเล่นกับพวกแว็กไวท์คิวเลมก็ได้เถื่อนๆนะครับ อย่างเงี้ยเล่นกับพวก ยูโนวาอะไรเงี้ยได้หมดเลยอาซิอุสน้ำแข็งน้ำอะไรเงี้ยได้หมดนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ก็เถื่อนๆนะครับ เพราะว่ามันได้รับ buff ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็โอเคถ้าผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ